แนมไปเห็นแต่น้ำของ ขึ้นได้แห้งเนาะ บ่แม่นท่วมบันไดแล้วบ่ปานนี้ สาย <coughs> สายน้ำอ้อมเบิดเด้อ ขึ้นหรือลง ขึ้นหรือบก ยุบหน่อยหนึ่งเนาะ ยุบระดับลงหน่อยหนึ่ง รอบนี้ลงซาแห้งเลยน้ำ ขึ้นเฮิงขนาดเด้อ เนาะไผปลูกสิ่งปลูกสิ่งปลูกของไว้ก็คือสิท่วมสิตายเบิดแล้วเนาะ คันแม่นท่วมเขาก็แม่นตายนะเขานี่ หลายมื้อแล้ว ตาย้านน้ำ บ่ทันลดระดับเลย บ่มีไผหาปูหาปลาเลยเนาะบ่มีไผกล้าลงดินน้ำเลยช่วงนี้ เรือจอดกันเป็นแถวอยู่ ฝั่งนั้นก็พอฝั่งนั้น เรือเต็มอยู่เนาะ บ่มีไผกล้าลงหาปูหาปลาเลย ท่วมสวนท่วมอันนี้แพเบิดอ่ะ เราเฮ็ดกันยากเด้กันน้ำนี่ ฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้อง น้ำขึ้นเนาะ